เป็นไงคะวันนี้เต็มที่เลยหลากหลายบทบาท
เต็มที่ครับวันนี้ก็ทั้งแสดงด้วยแล้วก็เตะบอลด้วยครับผม
โชว์
ศูนย์หน้าหอบแฮกๆนิดหน่อยครับ สนามมันใหญ่
แต่พี่เกดเขาบอกว่าวางเราเป็นดาวยิงเลยค่ะดาวซัลโว
ใช่ครับใช่ครับติดที่ต้องออกมาโชว์นี่แหละไม่นั้นก็ยิงไปแล้วฮะ
แล้วโชว์ล่ะคะโชว์วันนี้โชว์
โชว์ดีเลยฮะ
เป็นไงบ้างเอ่ย
ดีทุกคนเลย
นี่แล้วเราอะ
เราอะ
ของเราโอเคของเราโอเคฮะ
เออเป็นไงนานที่ได้เห็นพี่โอได้ออก step เยอะขนาดนี้
ใช่เป็นเรื่องเป็นราว
คือเราก็ชอบอยู่แล้วครับเราก็เป็นสายนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แรปเปอร์เราแรปเปอร์
ใช่ฮิปฮอปครับ
สานฝันเลยไหมพี่โอวันนี้
สานฝันวัยเด็ก จ้ะ
แล้วฝันสำเร็จไหม
แล้วแป๊บนึง เด็กฝันเยอะจังเลย หลายความฝันจังเลยโอ้
เป็นนักบอลด้วยเป็นนักร้องด้วยนักแสดงอีก
แล้วอะไรดีที่สุดคะ
เอาน่าจะนักร้องนะฮะ
แต่ว่าใดๆก็คือวันนี้เห็นบอกว่าจันจีก็มาให้กำลังใจ
ใช่ครับ
เขาไม่สบาย
แต่ผมไม่เจอเขาเลยนะฮะ น่าจะให้กำลังใจคนอื่น
เอ้าเหรอพี่จะฝากถ่ายรูปไม่เถอะพี่ก็ไม่เห็น
ครับ
ไม่แต่เห็นเขาอยู่ข้างบนนะ
ใช่ครับ
เอาเขามาหาใครอ่ะ
มองกลางกันลูก
น่าจะมาหาน้องๆครับหาเพื่อนเขาครับ
อ๋อเป็นไงบ้างคือเขาถอดสายน้ำเกลือมาเลยหรือว่ายังไง
เขาหายแล้วครับเขาไม่ได้ถึงกับถอดมา
เขาแปลงค่ะ
ไม่ก็พี่อาบอกว่าถอดสายน้ำเกลือมาเลย
ไม่ใช่เพราะพี่เตรียมมาว่าจันจีออกจากโรงพยาบาลถอดสายน้ำเกลือมาเชียร์ โอ้ก็ตอบว่าใช่พี่เขาถอด
ใช่ครับพี่เขาถอดปึ๊ดเลยแล้วก็มา
เออ
ได้พาดหัวได้
พาดหัวมาเลยแล้ว
ใช่
แต่ว่าความเป็นจริงคือ
ความเป็นจริงคือหายแล้วแล้วก็มานี่แหละ
แฟ้มภาพเหรอ
ใช่
นานยังหายนานยัง
ครับผม
โอ้
หายนานยังคะ
อะไรนะ
หายนานยัง
สู้อีก
หายนานยัง
หายนานยัง หายนานหรือยัง
มองกลางค่ะลูก
เพิ่งหายเขาเพิ่งหาย เขาเพิ่งหายใช่
ดีมากดีมากสมแล้วเป็นนักแสดง
หายมาทันเชียร์เรา
ใช่ครับบิดปิดน้ำเกลือมาเลย ใช่
เป็นไงบ้างพี่โอเราดูแล take care เขายังไงบ้าง
มึงจะเอาอีกเหรอ
take care แล้วไม่ได้เจอ
ไม่ไหวแล้วนะ
ก็
หมายถึงตอนที่เขาป่วยหมายถึงตอนที่เขาป่วยไง
อ๋อเขาป่วยก็มีไปเยี่ยมครับพาไปส่ง
ว่าเขาดีใจไหมคะที่เราบอก
ครับ ก็พอประมาณนะพอประมาณ ใช่ครับ
โอ้มีอะไรใหม่นะ
อะไรนะฮะ
เป็นคู่ที่หวานดี
ใช่ครับ
เออ อัปเดตใหม่ๆเพราะว่าเมื่อกี้พี่รู้สึกว่ามันดู shot feel มันดูเป็นแฟ้มภาพไปอ่ะ
เขินนิดนึง
มีอะไรอยากเล่ามั้ยมีอะไรอยากเล่า
ไปเที่ยวไหมสงกรานต์แบบ
เออ
สงกรานต์นี้
มองกลาง มองกลางใช่ค่ะ
ถ่ายภาพยนตร์ครับของแจ็คแฟนฉัน
พี่ถามหน่อยเขาเครียดมากเลยเขาบอกว่าโอ้ให้กำลังใจเขาสร้างเสียงหัวเราะแต่เขาเครียด
ครับ ใช่เพราะว่าเขาหน้าที่เขาแบบว่าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเขามีหลายหน้าที่เขาก็อาจจะแบบ แบบมีอาจเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับก็ให้กำลังใจกัน
เราสัมผัสได้ตรงนั้นไหมว่าเขาแบบว่าไม่ค่อยคุยกับใครหรือคนไม่ตก
ใช่เงียบเลย พี่เคยเห็นแจ็คเงียบไหมล่ะ
เนี่ยกำลังจะถามว่า
เออ moment ตรงนั้นมันสัมผัสได้ไงว่าโอ๊ยทำไมแจ็คดูเงียบ
เพื่อนรักแบบเพื่อนรักไม่แซวเพื่อนรักไม่คุยเลยใช่แต่ก็ให้กำลังใจเขาบอกเดี๋ยวเอาใหม่
เออ จริงๆพอมันมีปัญหาในกองถึงฝนตกนู่นเนี่ยมันมีสะดุดที่คิวมาเพราะคิวแต่ละคนคือซูเปอร์สตาร์หมดเลย
ไม่มีนะครับส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของอากาศด้วยแหละครับก็แบบว่าฝนตกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
เราให้กำลังใจแจ็คยังไงบ้างเดินไปบีบไหล่บีบนวด
ผมจะให้กำลังใจเขาห่างๆครับชู mini heart ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้มอง ครับ
ไม่เพราะเขาบอกว่าฝนเขาบอกฝนตกแล้วมันแบบว่าเขาอุตส่าห์ไปปักไอ้นี่ตะไคร้สรุปคือตกหนักกว่าเดิมเลยยกกอง
ตู้มเลยครับคันนี้โอ้โห
เออ
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
เออ
ได้ดูแน่นอนเรื่องนี้
ได้ดูแน่นอนจ้ะ
ค่ะแล้วมาริโอมีผลงานอีกไหมคะ
ผลงานตอนนี้อะครับก็มีYouTube ครับโอลาลาไปดูได้เลยครับมีไปเที่ยวแล้วก็มีแบบว่าโอลาลา Collector ด้วยครับ
มีแขกรับเชิญที่จะมา spoil ได้ไหมคะ EP ใหม่เมื่อไหร่ยังไง
ชื่อ
EP ใหม่นี้เดี๋ยวจะมีเป้อารักษ์มาครับ ท็อปวัยหนุ่ม
มาทำอะไร
มานั่งโอลาลาไง
ไม่ทำท้าเพออะไรหรือเปล่า
บอกไม่ได้เป็นความลับเดี๋ยวต้องติดตามในโอลาลา ใช่แต่ว่าเป็นภารกิจที่น่ารักมากๆอะไรเงี้ยครับฝากติดตามด้วย
สรุปไม่ไปไหนกับจันจีเลยเหรอ
ตอนนี้ยังไม่มีครับครับผม
โอ้ต่อไปเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไม่ได้
เพราะเขาก็ต้องดูแลตัวเองครับ ใช่ครับช่วงนี้
เราให้เขาดูแลตัวเองอย่างเงี้ย
ไม่ก็ผมไม่เจอเขาเลยผมมา
ไม่แล้ววันนี้คาดว่าจะเจอวันที่ฝากรูปหน่อยที่ไม่มีรูปประกอบ
ได้
ได้เดี๋ยวถ่ายให้ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆหน่อย
ที่วันนี้เขามาเชียร์เยอะ
ขอบคุณแฟนๆช่อง3แฟนๆน้องๆทุกคนเลยครับที่วันนี้แบบพร้อมใจกันมาให้กำลังใจนะครับก็ขอให้สนุกครับกับ55ปีช่อง3ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า
อ่ะพี่โอต้องพี่ครับพี่โอ พี่โอต้องพี่
ส่งแบบนี้ให้แจ็คใช่ไหม
ได้พี่มาเลย
มีกล้องไหนอีกไหมคะ ยกมือได้ไหมคะยกมือเลยนี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
พี่โชนพี่โชนอ่ะ
จ้า สำนักไหนครับเนี่ย
พี่โชน
เยอะยากโอเคขอบคุณค่ะ ก็มีนะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะ
มาริโอเคยขึ้นมาหน้าเราไม่เคยเปลี่ยนเลย